ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คุณจะมีโชคดีอะไรแบบไม่คาดฝันนะครับ มาดูกันนะคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะครับนะคุณจะมีโชคดีอะไรที่ไม่คาดฝัน คุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่4ดาบ Four of Swords ความเครียดใด ๆ ที่มีอยู่ 5 ดาบ Five of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ 4 ดาบ 5 ดาบ ความเครียดปัญหาใด ๆ จะคลี่คลายแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเงินหรือเปล่า 9 เหรียญ Nine of Pentacles คุณมีปัญหาการเงินใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็ 3 เหรียญ Three of Pentacles ใครอยากเปิดกิจการอยากทำงานส่วนตัวอยากค้าขายเริ่มได้เลยนะ6ดาบ Six of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเช่นเคย 6 ดาบเป็นเรื่องระยะทางการเดินทางThe Chariot เดินทางเด่นนะเนี่ย แล้วก็ 7 เหรียญ Seven of Pentacles อยากมีกิจการของตัวเองเริ่มได้เลยตามความพร้อมตามความเหมาะสมนะครับ The World โอเค ใบนี้มาหายห่วง The World คือ complete นะ อยากได้อะไรคิดหวังอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังนะครับ คุณกองที่ 1 ความโชคดี คุณจะมีโชคดีอะไรแบบไม่คาดฝันนะ นับจากเวลานี้เป็นต้นไปที่ได้ดูคลิปนี้ พลังงานไพ่กองนี้บอกว่าคุณจะ ได้รับการเยียวยาบางอย่าง ปัญหาที่มีอยู่จะคลี่คลาย หรือพบทางออกของปัญหา โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอะไรมากเกินกำลัง ไม่ต้องดิ้นรนเกินไป บางทียิ่งดิ้นยิ่งแน่น ยิ่งดิ้นยิ่งติด แต่พออยู่นิ่งๆ อยู่สงบสงบปัญหาคลี่คลายเองอ้าวทายให้อย่างนี้เลย พลังงานมาแบบนี้มันเหมือนกับว่าถึงจุดสิ้นสุดของปัญหาแล้ว ปัญหาที่เคยมีปัญหาที่กำลังมีอยู่ใด ๆ ก็แล้วแต่มันถึงจุดอิ่มตัวถึงที่สุดของปัญหาแล้วไม่สามารถหนักไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ซึ่งมันกำลังจะคลี่คลายแล้วนะครับ นะ โดดเด่นมากเรื่องการเงินคนที่มีปัญหาการเงินคุณจะคลี่คลายได้ท่านที่ขัดสนอยู่จะมีเงินเข้ามาบ้างหรือแม้แต่บางท่านที่ตกงานอาจจะได้งานใหม่ซึ่งไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับอันนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะแต่ไพ่มาแบบนี้ผมก็ทายตามนี้ตามความหมายไพ่ทาโร่สากลเลย9เหรียญการเงินดีขึ้นแน่นอนความหมายตรงตัวแต่ถ้าไม่ใช่ได้รับเงินตรงๆก็แปลว่าเป็นโชคดีด้านอื่นได้ของถูกใจได้ความสบายใจได้เช่นกันหรือแม้แต่ความสุขในครอบครัวความสุขในครัวเรือนก็ได้เช่นกัน คนที่คิดจะทำกิจการส่วนตัวคิดค้าขายคิดพัฒนาตัวเองคิดเรียนต่อทำได้เลยตามกำลังที่ไม่เกินกำลังไม่เกินความสามารถทำได้เลย ทายให้แบบนี้ การเดินทางโดดเด่นคนที่คิดจะเรียนต่อหรือจะเดินทางไปทำงานไกลๆต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้สามารถไปได้เท่าที่การเดินทางจะอำนวยนะครับตอนนี้การเดินทางบางอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติในบางเส้นทางคนที่คิดเดินทางอยู่สามารถเดินทางได้ตามความเหมาะสมเลยการเดินทางโดดเด่นการไปมาหาสู่โดดเด่นถ้าคุณไม่เดินทางคุณอยู่กับที่มีโอกาสที่จะมีคนเดินทางมาหาพร้อมโชคดีนะที่เขาจะนำโชคมาให้คุณด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งการที่คุณเดินทางเองหรือมีคนเดินทางมาหาและนำโชคดีมาให้พลังงานสลับกันได้ท่านที่คิดจะสร้างกิจการของตัวเองและเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งแล้วไม่ได้ทำสักทีเริ่มต้นได้เลยไม่ต้องรอความพร้อม 100% เพราะถ้ารอความพร้อม 100% ก็จะไม่ได้เริ่มสักที ตอนนี้ความ7เหรียญเนี่ย คุณมีความพร้อมอยู่แค่ไหนเริ่มต้นแค่นั้นเริ่มต้นเท่าที่มีแล้วประสบการณ์หน้างานจะบอกคุณเองว่าคุณขาดเหลืออะไรต้องเพิ่มอะไรต้องลดอะไรนะครับประมาณนี้ใช้ประสบการณ์จริงในการสอนตัวเองในการประยุกต์ใช้ในการทบทวนทุกอย่างว่าอะไรขาดอะไรเกินคุณจะได้เรียนรู้จากหน้างานจริงนะ ถ้ารอให้พร้อม 100% จะไม่ได้เริ่มนะครับ The World มาการันตีได้ว่าพลังงานกองนี้เป็นความสุขความสำเร็จแน่นอนมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านไพ่ The World ในความหมายของไพ่ทาโร่สากลแปลง่ายๆสั้นๆว่า complete คือความสำเร็จนั่นแหละครับนะใบนี้ออกมาทายให้ได้เลยว่าไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรอยู่จะประสบความสำเร็จมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่แรงบุญแรงวาสนาดังกล่าวดวงดีแล้วต้องขยันทำด้วยนะลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาทำมาหากินลุกขึ้นมาขยันขันแข็งใครที่ท้อแท้หมดกำลังใจอยู่ขอให้มีกำลังใจว่าคุณยังไปต่อได้ดวงคุณเริ่มพลิกกลับมาดีแล้วใครที่คิดว่าดวงตกมาตลอดใจหดหู่มาตลอดลุกขึ้นมาลองดูอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยนะตอนนี้โชคกำลังเข้าข้างโชคกำลังดีขึ้นคุณจะมีโชคดีอย่างคาดไม่ถึงในเรื่องที่เหตุการณ์จะพลิกฟื้นกลับมาดีปัญหาจะคลี่คลายใครที่มีปัญหาใดๆอยู่จะพบทางออกปัญหาคลี่คลายยิ่งถ้าเป็นการเงินการงานจะพบทางออกพบทางพัฒนาอยากสร้างงานได้สร้างอยากมีงานได้งานอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสได้ไทยให้อย่างนี้ความสำเร็จรออยู่แล้วดวงดีแล้วที่เหลืออยู่ที่คุณจะลุกมาปฏิบัติลุกมาปรับปรุงตัวเองลุกมาเป็นคนใหม่คนที่ดวงดีคนที่มีความสุขกว่าเดิม ดวงส่วนหนึ่งชีวิตจริงส่วนหนึ่งการปฏิบัติตัวส่วนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ดูเป็นแนวทาง อันไหนดีอันไหนตรงรับไว้อันไหนรู้สึกไม่ค่อยถูกใจอย่าไปคิดมากอย่าไปวิตกกังวลนะครับ ดวงคุณดีขึ้นแล้วขอให้มั่นใจในพลังงานไพ่นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวไปต่อกอง 2 กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้นะครับในหัวข้อ คุณจะมีโชคดีอะไรแบบไม่คาดฝัน คุณที่เลือกไพ่กองที่ 2 คุณได้ไพ่ Death ไม่ต้องกลัว Death ใบแรกก็ Death เลย Death คือการเปลี่ยนแปลง ดูแล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีด้วยไม่ต้องกลัวนะครับนะ7ถ้วย Seven of Cups ท่านที่ รู้สึกตีบตันมืดมองทางไม่เห็นมาตลอด คุณจะมีตัวเลือกมีทางเลือกมากขึ้นแน่นอน 10 เหรียญ Ten of Pentacles สบายใจได้ ทุกอย่างจะลื่นคล่องขึ้น อาจจะไม่ใช่การเงินโดยตรงอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่คุณคาดหวังก็ได้ The Magician ราวปาฏิหาริย์โชคดีแบบไม่คาดฝันกำลังมาแล้ว อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles ท่านที่ค้าขายมีลูกค้าเพิ่มขึ้นแน่นอน ส่วนอาชีพอื่นก็จะประสบความสำเร็จตามเนื้อหาของงานนั้นๆนะครับ แล้วก็ 1 ไม้เท้า Ace of Wands คนที่มองหางานใหม่มีโอกาสได้งานใหม่นะ คนว่างงานมีโอกาสได้งาน หรือคิดจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้งานใหม่ดังกล่าว แล้วก็ราชาเหรียญ King of Pentacles อันนี้ก็ดีนะ คุณมีโอกาสร่ำรวยขึ้นตามฐานะตามความสมควรตามความเหมาะสม ตามวาสนาที่เป็นอยู่ หรือทายอีกอย่างว่ามีโอกาสเจอคนรวยเจอคนมีบุญวาสนามาเป็นกัลยาณมิตรก็ได้เช่นกันนะครับ และปิดท้ายด้วย 7 ไม้เท้า Seven of Wands ดวงดีแล้วต้องเตือนกันเล็กน้อยว่า ระวังจะมีคนมาเบียดเบียนไม่ต้องกลัวนะมาขยายความกันคุณกองที่ 2 คุณจะมีโชคดีอะไรแบบไม่คาดฝันบอกเลยว่า ดวงคุณกำลังเปลี่ยนนะหรือเปลี่ยนแล้วในบางท่านด้วยซ้ำ Death มาคุณไม่ต้องกลัว Death อย่าไปแปลตรงตัวว่าความตายไพ่ Death ตามความหมายสากลคือการเปลี่ยนแปลง the new beginning new beginning การเริ่มต้นใหม่ จบสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งจบสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่นี่คือความหมายของ Death คุณไม่ต้องกลัวขึ้นมาใบแรกขนาดนี้ชัดเจนเลยว่าดวงคุณเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนในทางที่ดีด้วย ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้หมดกำลังใจ ไม่มีทางเลือกไม่มีทางออก การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหม่นี้จะนำทางเลือกใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดตามความหมาย7ถ้วยตีความกันตรงๆตามหน้าไพ่เลย7ถ้วยสารพัดเลยนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียนี่แนะนำไว้หน่อยนึง มีทั้งของดีของไม่ดีปะปนกันดอกไม้หัวใจงูพิษอัญมณีของดีของไม่ดีปะปนกันอยู่ คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามามากมาย เลือกให้ดีก็แล้วกัน เพราะบางอย่างอาจเป็นภาพลวงตาได้ ขอเพียงแค่คุณมีสติ คุณจะมีความสุขความเจริญแน่นอน10เหรียญเป็นตัวแทนของการเงินที่ดีก็ได้ หรือถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาการเงิน10เหรียญนี้ก็เป็นตัวแทนของความโชคดีด้านอื่น ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งบริบูรณ์ด้านอื่นก็ได้เช่นกัน บางคนไม่มีปัญหาการเงินแต่มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาชีวิต10เหรียญไทยให้ได้ด้วยว่าปัญหาจะคลี่คลายแล้วก็ คลี่คลายราวปาฏิหาริย์คลี่คลายแบบงงๆคลี่คลายแบบไม่คาดฝันชีวิตจะดีขึ้นดวงช่วงนี้เป็นดวงขาขึ้นดวงดีขึ้นแล้วนะครับดวงคุณกำลังดีขึ้นแล้วนะครับจากองค์ประกอบหลายๆอย่างหน้าไพ่ยืนยันชัดเจนผมอ่านไปตามหน้าไพ่เลยไม่ได้พูดเองนะ แล้วก็ไพ่อัศวินเหรียญบ่งบอกชัดเจนคุณที่ทำงานค้าขายหรือพบปะผู้คนคุณมีโอกาสได้ลูกค้าเพิ่มได้แฟนคลับเพิ่มได้คนสนับสนุนเพิ่มแบบนี้มีโอกาสสมาคมสังสรรค์กับคนรวยคนมีฐานะหรือตัวคุณเองนั่นแหละที่จะกลายเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยขึ้นมาซะเองได้หมด การงานก็โดดเด่นคนว่างงานมีโอกาสได้งานคนตกงานมีโอกาสค้นพบทางออกมีโอกาสได้คนอุปถัมภ์มีโอกาสได้รับทางสว่างหรือคนที่มีงานอยู่แล้วแต่เบื่อมากอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใหม่มีโอกาสแต่ส่วนจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่บุญวาสนาเช่นเคยนะครับคนเราไม่สามารถดวงดีเท่ากันได้หมดนะแต่ขอให้เชื่อเลยว่าพลังงานมาแบบนี้ช่วงนี้คุณดวงขึ้น คุณจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์แบบไม่คาดฝันดังกล่าวแต่ก็มีติงไว้นิดหน่อยกองนี้นะกองนี้คุณมีโอกาสสุขสมหวังประสบความสำเร็จดังฝันอยากได้อะไรก็จะได้ตามบุญวาสนาดังกล่าวแต่เมื่อคุณดวงดีขึ้นแล้วเมื่อคุณโชคดีมีเงินหรือมีงานใหม่หรือแก้ปัญหาได้แล้วระวังคนมาเบียดเบียนสักหน่อยอันนี้เตือนไว้เล็กน้อยไม่ต้องกลัวจนหวาดระแวงว่า คนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ได้ไม่ใช่ไปหวาดระแวงคนรอบตัวไปซะหมดมันจะมีบางคนที่จงใจเข้ามาเบียดเบียนคุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองเช่นเข้ามาขอเงินเข้ามาเกาะแกะเข้ามาฝากลูกฝากหลานไอ้นู่นไอ้นี่เอาภาระมาโยนให้เราแบบเนี้ยไปสังเกตดูแล้วหาทางเลี่ยงเอาเองผมเชื่อว่าคุณสามารถเอาตัวรอดได้ขอเพียงใจแข็งและมีสติอย่ารับปากใครง่ายๆถ้าอยากช่วยคนพิจารณาให้ดีอย่างถี่ถ้วนว่าคุณไหวไหมเกินกำลังไหมเป็นภาระผูกพันไหมเพราะบางอย่างพอลงมือช่วยไปแล้วเนี่ยมันถอนตัวกลางคันไม่ได้มันเป็นภาระผูกพันนะครับเลือกดูดีๆไอ้บางอย่างอย่างค้ำประกันให้กันเนี่ยก็อย่าเชื่อไม่ว่าสนิทกันแค่ไหนเนี่ยพังกันมาเยอะหักกันมาเยอะแล้วนะครับบางทีพูดแบบนี้คนจะมาว่าเราใจดำไม่ได้มันอยู่ที่การดูแลตัวเองการรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวเองบางทีเราจะไปใจดีกับทุกคนทุกเรื่องก็ไม่ได้นะครับนะคุณจะดวงดีขึ้นดังกล่าวขออย่างเดียวถ้าจะใจดีจะช่วยเหลือคนเลือกสักหน่อยประมาณนี้ระวังถูกเบียดเบียนถ้าคุณมีสติอยู่เสมอคุณจะเอาตัวรอดได้ประมาณนี้คุณกองที่2ดวงดีสวนกระแสแล้วก็มันปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วทุกอย่างจะดีตามเองถ้าดวงดีแล้วไม่ทำดีมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ผมย้ำเสมอดวงดีแล้วต้องทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะครับประมาณนี้โอเคครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซี Pick a Card เพื่อความบันเทิงวันนี้ในหัวข้อคุณจะมีโชคดีอะไรโดยไม่คาดฝันคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่ 5ไม้เท้า Five of Wands 5ไม้เท้าหรือ5คทาความหมายเดียวกันเลย ปัญหาจากคนปัญหายุ่งยากที่มีมานาน The Hangman ปัญหาจากคนที่ยืดเยื้อมาความไม่พึงประสงค์ทั้งหลายแหละกำลังจะหมดไปแล้ว The Tower ชัดเจน ใครก็แล้วแต่ที่สร้างความวุ่นวายให้คุณจะแพ้ภัยตัวเองไปหมดนะ คุณจะได้รับความสงบกลับคืนมา The Hermit ใครอยากปฏิบัติธรรมใครอยากบวชช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีนะเดี๋ยวมาขยายความกันแล้วก็7ดาบ Seven of Swords คนไม่ดีจะพ้นไปดังกล่าว ใครที่แอบแฝงอยู่จะเปิดเผยธาตุแท้ แล้วก็คุณจะได้รับความโชคดีจากมิตรที่ดี 6 เหรียญ Six of Pentacles ท่ามกลางปัญหาอุปสรรคทั้งหลายคุณยังมีมิตรที่ดีอยู่ ไม่ต้องกลัวWheel of Fortune โชคดีแล้วดวงดีสวนกระแส ทายดีให้เพราะว่าใบปิดใบสรุปคือ 3 ถ้วย Three of Cups ไพ่3ถ้วยคือไพ่ความยินดีชัดเจน ผู้คนเฉลิมฉลองยินดีชูถ้วยกันขนาดนี้ยิ้มหัวเราะกันขนาดนี้ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับมาขยายความกันคุณกองที่ 3 คุณจะมีโชคดีอะไรแบบไม่คาดฝันณเวลานี้เลยกับไพ่กองนี้หัวข้อนี้นะ ปัญหาของคุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาจากคน ปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อ ปัญหาที่คนอื่นก่อไว้ ปัญหาที่คนอื่นทิ้งไว้ให้คุณตามล้างตามเช็ดจะคลี่คลาย บางคนมีปัญหากับผู้คนมีปัญหากับคนแวดล้อมมานาน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเพื่อนที่ทำงานเพื่อนบ้านคนแวดล้อมญาติสนิทมิตรสหายใดๆก็แล้วแต่ที่บางคนที่ทำตัวไม่ดีกับคุณสร้างปัญหาทิ้งไว้ใดๆก็แล้วแต่ที่ยืดเยื้อยาวนานมา คนเหล่านี้มีโอกาสแพ้ภัยตัวเองไปโดยคุณไม่ต้องทำอะไร ความ Tower นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบปัจจุบันทันด่วน ในทางที่ดีเพราะไพ่แวดล้อมดี ใบเดียวอาจจะดูไม่ดีแต่ไพ่แวดล้อมดีผมทายดีว่าคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองไปหมด แล้วก็ปัญหาจากผู้คนปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อจะคลี่คลาย จะคลี่คลายไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากมายเลย ขอให้อยู่สงบสงบคุณจะได้ความสงบกลับคืนมานะคำทำนายที่1คือคุณจะได้ความสงบกลับคืนมากับใบนี้นะได้ความสงบกลับคืนมา หรือกรณีที่2คุณที่อยาก ละทางโลก อยากปลีกวิเวก อยากหาทางสงบใส่ตัว อยากไปปฏิบัติธรรมสักช่วงเวลาหนึ่งหรือแม้แต่บางท่านอยากบวชทำได้เลย ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะห่างๆจากสังคมไปหาความสงบสุขใส่ตัว ความสงบทางใจโดดเด่นมาก หรือบางท่านบอกว่าเอ้ยไม่อยากไปเคร่งครัดไม่อยากไปวัด คุณปฏิบัติธรรมที่บ้านก็ได้เช่นกัน สถานที่เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งสำคัญการทำใจให้สงบนั้นอยู่ที่ใจนะครับ อยู่บ้านก็สงบได้ และนี่ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลย ใครที่ตุกติกใครที่คิดไม่ดีกับคุณคิดไม่ซื่อกับคุณจะพ้นทางออกไปเอง ซึ่งคุณไม่ต้องไปโกรธเขาไม่ต้องไป คิดไม่ดีกับเขาที่ผ่านมาบางทีคนเรานะบางคนที่เขาไม่ดีกับคุณเขาอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวบางคนหลังชนฝาแล้วบางคนลำบากถึงที่สุดแล้วเขาถึงต้องมาเอาเปรียบคุณแบบนี้มาใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณแต่ไม่ต้องกลัวเขาทำอะไรคุณไม่ได้และเขาจะพ้นไปเองคนเหล่านั้นจะพ้นไปเอง คนที่เหลืออยู่ในชีวิตคุณตอนนี้จะเหลือแต่กัลยาณมิตรเหลือแต่มิตรที่ดีเหลือแต่คนที่มีน้ำจิตน้ำใจมีน้ำใสใจจริงให้กันแบบนี้เวลาและเหตุการณ์จะคัดกรองคนที่ไม่คู่ควรออกไปผมไม่อยากไปชี้หน้าใครว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีขอใช้คำว่าคนที่ไม่คู่ควรก็แล้วกันคนที่ไม่คู่ควรจะพ้นออกไปคนที่คู่ควรกัลยาณมิตรคนที่ยังมีน้ำใสใจจริงต่อกันจะยังอยู่ต่อไปและสนับสนุนคุณให้คุณมีการเจริญเติบโตขึ้นได้มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กำลังแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละท่านนะครับนะ บางคนที่มีกำลังมากหน่อยเขาอาจจะมาอุดหนุนคุณมาช่วยคุณมาอุปถัมภ์คุณโดยตรงนะหรือมาลงทุนให้หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้มีทรัพยากรอะไรมากมายเขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้คำปรึกษาที่ดีได้ให้ความอบอุ่นทางใจก็ได้ตอนนี้โชคเข้าข้างคุณมากดวงดีฟ้าเปิดแล้วดวงเปิดแล้วทายให้อย่างนี้ Wheel of Fortune โชคชะตาคนเรากงล้อโชคชะตาหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาดีบ้างร้ายบ้างสลับกันไปขึ้นลงแล้วแต่เวลาแล้วแต่เหตุการณ์แต่ช่วงนี้ผมทายดีทายใบนี้ดีเพราะใบสรุปคือ3ถ้วย3ถ้วยมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนความเฉลิมฉลองความยินดีความประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องน่ายินดีร่วมกันนะครับคิดอะไรอยากได้อะไรมีโอกาสสมหวังสูงมากโชคดีขนาดนี้ความยินดีมาขนาดนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังไว้ด้วยซ้ำอาจจะดีเกินคาดบางคนอยากได้แค่10อาจจะได้100บางคนหวังไว้100อาจจะได้พันหรือได้หมื่นแบบนี้อันนี้ยกตัวอย่างตัวเลขเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นไปตามตัวเลขดังกล่าวนะครับนะประมาณนี้เลยคุณกองที่3โชคดีที่คุณจะได้มาแบบไม่คาดฝันก็ดังกล่าวทั้งหมดโดดเด่นเรื่องปัญหาที่เคยเกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาจากคนแวดล้อมจะคลี่คลายคนไม่ดีจะพ้นไปคนที่คิดร้ายจะแพ้ภัยตัวเองปัญหาคลี่คลายคุณมีโอกาสสงบจิตสงบใจถ้าอยากปฏิบัติธรรมไปได้เลยตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากและคนที่ยังอยู่ในชีวิตคุณจะเป็นมิตรที่ดีส่งเสริมคุณคุณดวงดีแล้วมีโอกาสยินดีได้ในทุกๆเรื่องคาดหวังสิ่งใดที่ไม่เกินกรรมไม่เกินวาสนามีโอกาสประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองทายให้อย่างนี้นะครับสบายใจได้คุณกองที่3โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับผมอัพคลิปทุกวันเลยนะครับถ้าวันไหนคุณไม่เห็นคลิปผมแสดงว่าระบบไม่แจ้งเตือนนะกดกระดิ่งไว้นะส่วนท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายกันมาได้ในเวลาทำการนะครับเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ